ตอนนี้เรา
สวัสดี เราจะไป
ไปสัมภาษณ์พ่อ
สัมภาษณ์พ่อ ไปกัน
ไปค่ะคน
พ่อ พ่อ
สัมภาษณ์แต่ค่ะ
พ่อ
เอามาแล้วค่ะ
มานี่
นักข่าวมาแล้วค่ะสัมภาษณ์เลยค่ะคุณพ่อ
สัมภาษณ์เลยจ้า
ว่า
ยังสัมภาษณ์นะจ้า
ว่า อันนี้ สัมภาษณ์ว่ะ ว่า
พี่เก่งบอกว่าสัมภาษณ์ว่างานเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
งานสบายดีจ้ะ
ก็โอเคแค่นั้นแหละ
ตอบพ่อไม่จะตอบ
สรุปแล้วสัมภาษณ์ใครเนี่ย
สัมภาษณ์พ่อ
สัมภาษณ์พ่อ
อะไรเลย
อ๋องานก็เรื่อยๆเรื่อยๆคนราชบุรี
คนราชบุรีกันนะคะทุกคน
ใช่คนราชบุรีก็ไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
พี่หนูขอถือบ้างดีหนู
ยไทยนี่ว่ะ
เสร็จแล้วมานี่ตามมาคนต่อไปสัมภาษณ์แม่กันจ้ะ
ยังไม่ ใช่ไหม
สัมภาษณ์ว่า
สัมภาษณ์โทดาค่ะ
แล้วสัมภาษณ์ว่าเลี้ยงน้องเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ น้องไม่ดื้อไม่ซนค่ะ
ไม่ดื้อไม่สนให้ คุณย่าน้องพูดเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะจิ้มลูกตา
ใช่ค่ะจะจิ้มลูกตากัน นะคะ ไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ไปตอบพี่พรหนูขอซื้อบ้าง
ใช่ เราไปสัมภาษณ์ว่าล้างขวดนมเป็นยังไงบ้าง
ใช่ อ้าว
อะไรคะ
พูด
ล้างขวดนมเป็นยังไงบ้างอะมาสัมภาษณ์หน่อยจ้า
ใช่ค่ะ
เหนื่อยค่ะ ช่วยไหมคะ
เหนื่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ล้างขวดนมให้ลูกเหนื่อยเหรอคะ
ค่ะ <laughs> ช่วยหน่อยสิคะ
ตอนนี้ มันหมายเป็นนักข่าวค่ะช่วยไม่ได้ค่ะ
ขอเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อนะคะตามมาเลยจ้า
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาตามมา ต่อไปเรามาสัมภาษณ์พี่เก่งจ้าเดินไปเดินมามันเหนื่อยขนาดไหนจ้า เร็ว
ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายเขาบอกว่าออกกำลังกายนะ
ครับผม
สัมภาษณ์คนอื่นต่อ
สัมภาษณ์คนอื่นต่อกันนะคะตามมาค่ะทุกคนตามมากันนะคะสัมภาษณ์
เล่น ไป
จะไปไหน
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ แม่สัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์อะไรคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ยังมาก่อนยังไม่มาเลย
สัมภาษณ์อะไร
ก็พูดสิ
กิน เนี่ย
แม่ก็บอกว่าสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ คนสวย
ไม่สวัสดีนู่น
นี่กินอะไรนะ
พูดอะไรพูดอะไร
ไม่อร่อยเลย
มา ไปถามคนต่อไปค่ะคนนี้ไม่รู้เรื่องค่ะ
เดี๋ยวไปถามคนต่อไป หมายไม่บอกเลยนะวิ่งมาก่อน
แม่นุ่นแม่นุ่นแม่นุ่น
เราอยู่ในห้องวันนี้
ไปเอง
ไม่
อันนี้ซื้อใช้ได้มันจะใช้ได้ว่าวะ
เดี๋ยวเรามาถามพี่ติ่งเลยนะชอบหนีจ้าหยุด
ถ้าไม่อย่างนั้นก็เราก็
เฮ้ย ตายมา สัมภาษณ์นี่ ไม่มีใครสัมภาษณ์เลยอะตอนนี้ไม่มีใครสัมภาษณ์เลยนะ เขาหนีกันหมดเลยอะ
ปิดรายการปิดรายการ
โอเคสัมภาษณ์พ่อเดี๋ยว
ว่า
เอาพูดสิสัมภาษณ์ก็ต้องถามพ่อสิ
เออต้อง
อ่ะ
เอา
รู้แล้วใคร
อ้าว
อ่ะ
อะไร
ไปล้างแก้วทำไม
เดี๋ยว
ไปล้างแก้วมาทำไม
ไปกินน้ำ
จะกินน้ำเหรอ กินน้ำหรือกินเบียร์ก็ไม่รู้ล่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
แหละ